สวัสดีค่ะ วันนี้เว้าแซ่บแบบบ้านๆจะพาพี่น้องเขามาเบิง การลงแขกถอนถั่วนะคะ ถอนถั่วลิสง เบิงค่ะ เว้านัวหัวม่วนถอนบักถั่วเด้อ เบิ่งเด้อ <laughs> ลงบักถั่วพะยะละอิหยังก็ดีเหมือดบ่ อากาศก็ดี บักถั่วก็ดี
แสดงตัวหน่อยเห็นเด้
หญ้าก็บ่มี เออ เออ
<laughs> นี่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นการถอนบักถั่ว เอ่อเนื่องจากว่าดินเฮาเป็นดินเหนียวเนาะค่ะเฮาก็เลย ต้องเอาน้ำใส่ก่อนแล้วค่อยถอน นะคะมื้อนี้เป็นการเอาแรงกันเด้อค่ะเด้อลงแขก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้ เป็นระเบียบแบบนี้เด้อค่ะ สาเหตุที่เราเอาน้ำใส่เพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะ เพื่อง่ายในการถอน กระหน่วยบ่ขาดน้ำเนาะค่ะกระเบิงค่ะ อันนี้เป็นไอดอลประจำบ้านนะคะ สาวหน้าฮ้าน
ไปเด้อไปเด้อผู้ใดบ่ปลอดภัยไปตรวจ เอ ที เค
<laughs> ท้ายเดี๋ยวจะดาก อันนี้เป็น กัปตัน หนุ่มกรุงเทพมาฝึกงานด้วยค่ะนี่
น้ำเข้าตา
ประจานตัวเองหน่อย <laughs>
ไปอย่างเดียวเด้อหวน ไปอย่างเดียว
เออ เอาลูกเพิ่นมาลำบากเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ไม่ถึงด้วย
ค่าจ้างชั่วโมงละร้อย
ขณะนี้ เอฟ ซี ถอนถั่วมีการมองหนานะคะ
แหงเบิดเลยเลย
ถ่ายทำวิดีโอ
ใส่ซื้อนครฟ้าหวน
<laughs> ถอนบักถั่วแบบนี้มีหมองเดียวเด้อค่ะฟ้าฮวนซิตี้ หมองอื่นบ่มีค่ะ ทนถึกและบึกบึนคือคนฟ้าหวนนะคะ เมืองสีเสือเอกลักษณ์ อ่า
ลูกสดสามโลร้อย
น่ะโฆษณาด้วย ซูมซูมหน่อยอย่าเพิ่งวาง เออล้างดีๆนะคะ เห็นไหมค่ะวิธีถอน ถอนแล้วก็เขย่าเขย่าน้ำเนาะค่ะ อ่า นะคะ สาเหตุที่เขา ใส่น้ำเพราะว่า
ถอนง่าย
หัวหัวจะบ่ได้ขาดเนาะค่ะก็ถอนง่ายก็แล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่ของเฮาเนาะค่ะว่าดินมัน ดินร่วนบ่ดินเหนียวบ่เนาะค่ะแต่ดินเหนียวก็ ลำบากแน่แต่ว่าลักษณะของมันนี่คือ
ดินด้วย
ดินร่วนถอนง่ายเนาะค่ะ
ทำไม่ยากเลย
อ่า
เห็นไหมเนี่ย
เป็นการเอาแรงกันนะคะมื้อนี้พี่น้องเขามาซอยหลายคน เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ฮะ
อีกสามมือพ่ออีกล้านหนึ่ง
อีกสามมื้อเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ เด้อแต่ว่า ตอนนี้ กำลังอ่าต้องการกำลังพ้นสนับสนุนอย่างมากเด้อค่ะตอนนี้ <laughs>
อยากว่า
เอฟ ซี ว่าเบียร์อีกจากล่างว่าสัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ subscribe ยอดไลค์ขึ้นพุ่งๆค่ะเดี๋ยวจะนำเสนอ อีกในคลิปต่อไปเลยค่ะตอนนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะบาย <laughs> เมื่อเบือนมาพ่อก่อนอ้วยหนามาเบิง
เศร้าไว้ซะก่อนมันสิบ่แล้ว
<laughs> อ้าวนำเสนอแน่นำเสนอแน่ค่ะ
เริ่ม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  ว่ามันสิบ่แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า